คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สี่ เมษายน พระเยซูทรงเป็นแก่นแท้แห่งความเชื่อ มาระโกบทที่ สี่ ข้อ สอง พระองค์จึงตรัสสั่งสอนพวกเขาหลายประการเป็นอุปมา อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มาระโกบทที่ สี่ ข้อ หนึ่งถึงสิบสอง
คำว่า การสอน ที่ระบุถึงการสอนของพระเยซู ในพระกิตติคุณสี่เล่ม มีจำนวนถึง สี่สิบสาม ครั้ง และการเทศนาอีก สิบเก้า ครั้ง และมีข้อพระคัมภีร์ถึง หก ข้อ ที่ระบุถึงการสอนและการเทศนาของพระเยซูในข้อเดียวกัน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการสอนของพระเยซูนับเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสาวก ในขณะเดียวกัน การสอนก็เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อวิญญาณศาสนาด้วย ชาวยิวมักมีความกระตือรือร้นในสิ่งต่างๆเกี่ยวกับพระเจ้า แต่เขากลับวางความเชื่อไว้ที่ตัวเอง พวกเขาเชื่อมั่นในการแสวงหาความโปรดปรานจากพระเจ้าผ่านการประพฤติที่ชอบธรรมของตนเอง ในทางกลับกัน คนต่างชาติไม่มีความบริสุทธิ์ชอบธรรมให้ยึดถือ ดังนั้น เมื่อพวกเขาได้ยินข่าวประเสริฐ ว่าพระเยซูได้ชำระหนี้บาปแทนแล้ว พวกเขาจึงพร้อมรับของขวัญแห่งการไถ่จากพระเจ้า ขณะที่กลุ่มยิวผู้เคร่งศาสนาไม่สามารถวางความเชื่อของพวกเขาในการไถ่ได้ ปัญหาเดียวกันนี้เกิดขึ้นในปัจจุบันเช่นกัน ผู้คนมากมายที่ไปคริสตจักรพยายามรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรม แต่พวกเขากลับขาดความเชื่อที่แท้จริงในฐานะที่พระเยซูเป็นพระผู้ไถ่ หากพวกเขาได้มีโอกาสยืนต่อหน้าพระเจ้า เพื่อตอบคำถามว่า พวกเขาได้ทำสิ่งใดที่สมควรกับการไถ่บ้าง พวกเขาอาจเริ่มนับจำนวนความประพฤติอันบริสุทธิ์ชอบธรรมทั้งหมดของพวกเขา เช่น การไปคริสตจักร การถวายทรัพย์ การรับใช้พระเจ้าอย่างขมักเขม้น นี่ยังไม่รวมถึงการเปรียบเทียบการทำดีของตัวเองกับคนอื่นๆ ทั้งที่พวกเขาไม่มีทางสมบูรณ์พร้อมตามมาตรฐานของพระเจ้า ดังนั้น การตอบสนองที่ถูกต้องต่อคำถามในลักษณะนี้จึงควรเป็น สิ่งเดียวที่ข้าพระองค์สามารถอวดอ้างเพื่อรับความรอดได้คือ ความเชื่อที่ข้าพระองค์มีต่อพระเยซูในฐานะพระผู้ไถ่
จงให้พระเยซูเป็นแก่นแห่งความเชื่อของเราในวันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เรากระทำ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อในความรักของพระเยซู ที่มีต่อลูกและคนอื่นๆ ขอให้ลูกไม่มีวิญญาณของศาสนา ที่คอยตัดสินจับผิดผู้คน แต่ตระหนักว่าไม่ใช่ความดีและความชอบธรรมของลูกเองที่ทำให้ลูกได้รับความรอด แต่เป็นพระคุณการไถ่ของพระเยซู ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน